ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้านทุกท่านค่ะค่ะมื้อนี้กากลับมาพอกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้สิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องราวความฝันกับน้องเพชรเนาะค่ะ น้องเพชรนี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็น ผีกระสือเนาะค่ะท่านผู้ชม เรื่องราวความฝันกับน้องเพชรสิเป็นจังไดเนาะค่ะ เป็นไปเป็นมาแบบไรเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้องเพชรพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ
สวัสดีครับน้องเพชรคร
สวัสดีคร
สวัสั
บ
ับน้อง
ดีครับน้องเพชร
ค่
เพชร
สวัสดีครับ
ะ สวัสดีค่ะน้องเพชรค่ะ
ค่ะท่านผู้ชม ทางทีมงานก็ได้เดินทางมายังบ้านของน้องเพชรเนาะค่ะเพื่อสิมาติดตามเรื่องราวความฝันของน้องเพชรค่ะท่านผู้ชมน้องเพชรเพิ่นก็เป็นเด็กน้อยมีเส้นค่ะท่านผู้ชมเป็นเด็กน้อยฝันแม่นค่ะ เพิ่นก็ว่างวดนี้เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมฝันเห็นกระสือว่าซั่นเรื่องราวความฝันของน้องเพชรนี่เป็นไปเป็นมาแบบใดเว้าให้ท่านผู้ชมเราฟังหน่อยครับ
ว่าไงผมเห็นผีกระสืออยู่ห่างครับมันกำลังจะลอยมามาหาเพื่อนผมผมก็เลยบอกให้แม่เข้าเรือนปิดประตูไว้ล็อกหน้าต่างฟ้าวนอน
อืม
มาจักโตครับน้องเพชร
สองครับ
ผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
ผู้หญิงครับ
ผู้หญิงทั้งสองบ่ครับ
ผู้หญิงกับผู้ชายครับ
ผู้หญิงกับผู้ชาย
เป็นกระสือทั้งสอง
แม่นครับ
จั่งใดจั่งว่ากระสือเป็นลักษณะจั่งใดน้องเพชร มันเป็นจั่งใดผีกระสือนี่
มันลอยครับ มันลอยครับ มันจะมีเส้นเลือดอยู่หม้องนี้เต็มหม้องนี้มันก็ออกมาครับ
มันมีไส้บ่ลูก
อืม
แม่นครับ
อืม
มาเพิ่นมาเฮ็ดหยังให้บ่ครับน้องเพชรหรือเพิ่นมาเฮ็ดให้เห็นซื่อๆเพิ่นลอยมาบ่
แม่นครับ
อืม
ลอยมาหาน้องเพชรบ่ครับ
แม่นครับ
ครับผม
เป็นตาย้านบ่ครับ
เป็นตาย้านครับ
มันลอยสูงบ่ครับ มันลอยสูงบ่
สูงอยู่ครับ
ครับ
ไม่รู้ทั้งฝั่งครับ
อ๋อ
บ้านนี้ ผีกระสือนั่นได้เว้าหยังกับน้องเพชรบ่
บ่ครับ
มันก็ลอยอยู่ทางนอกบ่
แม่นครับ มันจะกำลังจะแล่นเข้ามาซบกินผมครับ
โอ
โอ้
ย
มันเป็นสีอะไรลูกล่ะ
ไฟมันออกมาเป็นสีแดง
อืม
น่ากลัวแรงบ่
แม่นครับ
ตอนนั้นน้องเพชรอยู่กับไผลูก
อยู่กับยายครับ
อยู่กับยาย สองคน
กับน้องครับ
โอ้ อยู่กับยายอยู่กับน้อง ตอนเห็นนั่นเห็นยามกลางคืนบ่
แม่นครับ
ใน
ฝันล่ะ
ในความฝันนั้นยายย้านบ่
ย้านครับ
โอ
ยายยายพาน้องแล่นบ่
้ย
พาครับ
อืม
เขาพัน
ครับ
หนึ่งครับก็ข้างนอก
อื
เหมือนเลย
ม
แล่นเข้าบ้านปิดประตูปิดหน้าต่างเลยบ่ครับ
แม่นครับ
ผีกระสือนำมาอีกบ่
นำมาครับ
นำมาอีก นำมาสิมากินน้องเพชรแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
อ๋อ ค่ะท่านผู้ชม ผีน้องเพชรเพิ่นว่าผีกระสือค่ะลอยมาเป็นผีกระสือผู้ชายกับผู้หญิง เพิ่นอยากกินน้องเพชรค่ะท่านผู้ชม บัดนี้ลอยมาปิดประตูหน้าต่างแล้ว ผีกระสือได้นำเข้ามาอีกบ่ครับ ในความฝัน ได้นำเข้ามาบ่หรือเข้าบ่ได้
ได้ตามมาบ่ลูก
บ่ครับ เขาจะเข้าไปหลังนั้นครับ
โอ
โอ้ เข้าไปบ้านอีกหลังหนึ่ง
้
ครับ
ก็หายไปเลยบ่ครับหรือจั่งใด
มันก็เขาไปบ้านหลังนั้นแล้วมันก็ลอยไปพู้น
อื
อ๋อ
ม
มันอยู่แถวน้ำหมู่นี่บ่ครับผมผีน่ะมันลอยมาแถวแถวไกล
ผี มันเรียกมาแต่ซอยพู้น ตรงพู้น
บ้านนี้น้องเพชรอัดประตูไว้แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
บ้านนี้มันเข้าบ่ได้
แม่นครับ
มันก็เลยลอยไปบ้านหลังนั้น
แม่นครับ
ๆอ๋อครับ
ลอยไปบ้านหลังนั้น
ฝันมื้อใดบักหล่า
ครับ
ฝันมื้อนี้ครับ
ฝันมื้อนี้โอ้ก็สิเมื่อคืนล่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าน้องเพิ่นก็เว้าบ่ถูกเนาะค่ะเนาะน้องน้องเพชรนี่อายุแปดขวบค่ะท่านผู้ชมก็ยังสื่อสารคุกๆคาๆแน่ก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมเนาะแอดเองกับทีมงานก็ได้ยินว่าน้องเพิ่นฝัน ว่าฝันเห็นผีกระสือว่าซั่นก็เลยอยากให้น้องเพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะค่ะท่านผู้ชมว่ากระสือนี่มันเป็นจั่งใดน้องเพิ่นก็ว่ามีไส้สีแดงๆว่าซั่นแม่นบ่น้องเพชร
แม่นครับ
แต่ว่าน้องเพชรนี่หนีรอดแม่นบ่ลูก
แม่นครับ
โอ้ เว้าให้แม่ฟังบ่ล่ะว่าฝันแนวนี้
แม่นครับ
โอ้เว้าให้แม่ฟังอยู่โอ้ยมันบอกเลขน้องเพชรบ่นี่กระสือตัวนั้น
มันกินหัว
บ่ครับ
ไอ้เพชรครับ
หรือมันลอยหนีเลย
แม่นครับ
ผีค่ะมึงเขาไม่ได้หันกินผีกินกินเข่า
โอ้ โอ
โอ้
อันนี้น้องของน้องเพชรค่ะท่านผู้ชม
้น้องเนาะ เพิ่นได้ยินว่าอ้ายเพิ่นเว้า
มันกินหัว
เพิ่นก็เว้าไปนำอ้ายเพิ่นเนาะค่ะ
ผีละมันกินหัว
โอ้ยค่ะท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะนี่ก็เป็นเรื่อง
ครับ
น้องเพชรเคย
ราวความฝันของน้องเพชร
เคยเว้าให้น้องฟังบ่ว่าฝันเห็นผี
บ่ครับ
บ่ได้เว้าให้น้องเพชรฟังน้องเพชรบ่ได้เว้าให้น้องฟังแม่นบ่
แม่แม่นี่มันว่าแม่มันไม่ผี
บ่ครับ
โอ้ยค่ะท่านผู้ชมก็จักสิว่าจังใดเนาะค่ะเนาะ
เอาไปน้ำ
เป็นเรื่องราวความฝันของน้องเพชรค่ะผีสองโตวนี่ก็เป็นสองแหละเนาะ เอฟ ซี
ค่ะ
ผีสองโตวแม่นบ่น้องเพชร
แม่นครับ
โอ้ ผีสองโตวสองนี่ก็คือสองละล่ะเนาะเอฟ
ผีทำแบบร้ายเลย
ซีเนาะโอ้แบบหลายเลยบ่ครับ
อื
กินเหมือนเท่าเลย
ม
อื
ครับครับผม
มค่ะคัน
เต็มเฮือนเฮาเลยอยู่
อืมเต็มเฮือนเฮาเลยค่ะท่านผู้ชม
มันเขาเนื้อเท่า
โอ้
ครับ
ยค่ะคันตีเป็นตัวเลข
ไปก้านเดียวเลยมันปิด
อื
ครับ
ม คันตีเป็นตัวเลขนี่กระสือสองกับสองแล้วนะเนาะ เอฟ ซี เนาะตายนี่ก็เป็นศูนย์เด็กน้อยนี่ก็หนึ่ง
ค่ะ
ผี
กะ
ค่ะ
น้ำมันกินหัว
ศูนย์สองหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ผีน้ำมันเขาไปจะโกงมันกินหัว
โอ้มันกินงัวนำ
อ่า มันกินงัวบ่ลูกหล่ะบ่
โอ้ย ค่ะท่านผู้ชมก็เป็นความไร้เดียงสาของน้องเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชม
โอ้เนาะ ครับ
น่ารักคัก
เนาะ
อืม
เป็นตาฮักหลายค่ะอ้ายกับน้องค่ะ
เป็นตาฮักแฮงเนาะ
อื
ครับ
มค่ะ
เพิ่นเห็นอ้ายเพิ่นเว้าเพิ่นก็อยากเว้าเนาะค่ะ
บาดนี้ฝันซ้ำนี่ก็จบเลยบ่น้องเพชร
แม่นครับ
โอ้ปิดประตูบ้านแต่ว่าน้องเพชรนั่นหนีรอด
แม่นครับ
บ่ได้ถือกระสือกิน
แม่นครับ
มันลอยไปหม่องอื่นแต่ว่ากระสือนั่นมีสองเนาะน้องเพชรเนาะ
แม่นครับ
อืมนี่
บนนี้บนนี้เป็นปืนน่ะ
โอ้มีปืนนำเฮ้ยค่ะ
ปืนน่ะมันหนาวแห้ง
ค่ะ
นี่ถึงมัน
ครับ
โอ
เลย
ครับ
้
อ
ยยิ่งถือกระสือพืร้อมท่านผู้ชมโอ้ยจักสิว่าจังใดเนาะค่ะนะ
มยิ่งถือกระซื้อฟอร์ม ครับผมครับผม
สุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณน้องเพชรเนาะค่ะเนาะขอบคุณคร
ผมแห้งกันนี่เลัย
บน้องเพชร
ขอบคุณคร
ผมแห้งกันก็นอนั
ขอบคุณคร
บ
เลย
ับ
ขอบคุณครับน้องเพชร
ขอบคุณค่
สวัสดีครับด้ว
ขอบคุณคร
ะ
ั
ย
บสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของน้องเพชรเนาะค่ะ น้องเพชรเพิ่นฝันเห็นผีกระสือเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันเห็นผีกระสือเนาะค่ะ ผีกระสือนั่นไล่เพิ่นเนาะค่ะ ไล่เข้ามาบ้านเนาะค่ะ แต่ว่ากระสือเข้าบ้านบ่ได้เนาะค่ะ เพิ่นกะ ตัวเลขของเพิ่นกะศูนย์สองหนึ่งเนาะค่ะศูนย์สองหนึ่งสองหนึ่งค่ะสิบหกตุลาสองห้าหกหก กะให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยกับความฝันของน้องเพชรเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจ ให้เจ้คำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ